สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมใครสนใจหารถไว้ใช้งานในราคาที่ย่อมเยานะครับ เน้นว่าเอาไปใช้งานลองมาชมคันนี้ได้เลย Honda Civic ตาโตนะครับ ตัวนี้รถปี 2000 1.6 MT นะครับ เกียร์ธรรมดาสภาพพร้อมใช้งานภายในภายนอกสมบูรณ์ครับ เรามาชมภายนอกกันก่อนนะครับ คันนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ เรื่องอะไหล่หรือการซ่อมบำรุงมีแน่นอนนะครับ ลองเข้าไปเช็คได้ใน EK ขับหรือ Civic ขับในแฟนเพจ Facebook นะครับ ลองชมดูก่อนจะสวยหรือเปล่านะครับ สำหรับในแฟนเพจนี้ที่ผมแนะนำให้เข้าไปศึกษาเพราะว่ามันจะมีประสบการณ์จากคนที่ใช้งานจริงนะครับ และก็มีช่างมีพ่อค้านะครับ เข้าไปขายของอยู่ในนั้นนะครับ เราก็จะได้ของถูกสามารถสอบถามพูดคุย มีคนมาแบ่งปันช่วยเหลือตลอดนะครับ ลองเข้าไปศึกษาดูก่อนได้เลย ชอบรุ่นไหนเข้าไปชมรุ่นนั้นนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ Civic รับรองไม่ผิดหวังครับ ชมภายนอกก็สวยงามครับ เดิมๆจากโรงงานลองชมดูก่อนนะครับ จัดล้อมาให้สวยๆด้วยสิครับ นี่นะครับภายในเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ สภาพสมบูรณ์เดิมจากโรงงานจริงๆนะครับ ถ้าชอบเน้นให้โทรเจรจาสอบถามนะครับ 62,000 บาทตอนนี้นะครับ ก็ไปเจรจาต่อรองกันได้เลย รถอยู่ที่นนทบุรีนะครับ ถ้าใครชอบเน้นเอาไปใช้งานอึดๆทนๆ ก็รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นที่นิยมครับ ลองเลือกลองชมลองศึกษาดูก่อนได้เลย ผมทำหน้าที่นำเสนอ พี่น้องทำหน้าที่ตัดสินใจครับ